ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 295 ตอน หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ย้ายถิ่นบำเพ็ญเพียร ถ้าหากว่าเราจะกล่าวถึงอมตะเถราจารย์ของเมืองไทยอีกหนึ่งรูป ที่ได้ฉายาว่า เป็นพระอริยสงฆ์ที่อยู่เหนือกาลเวลา คงจะไม่มีใครไม่รู้จัก หลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน เทวดาเดินดิน หลวงตาแคลง หลวงตาเสดิง หลวงตาสวง ลูกเอาเปาะ ท่านเป็นพระภิกษุสายเลือดเขมร ในช่วงราวปีพ.ศ. 2538 ถึง 2539 นั้น บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายเห็นว่า หลวงปู่สวงท่านธุดงค์ไปทั่ว ไม่มีวัดอยู่ประจำ จึงได้กราบอาราธนาหลวงปู่ให้มาพำนักจำพรรษาอยู่ที่วัดซับน้อยอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งในช่วงที่หลวงปู่สวงได้พำนักอยู่ที่วัดซับน้อยนี้เอง ที่กิตติศัพท์ของหลวงปู่สวง เริ่มเป็นที่รู้จักของบรรดาสาธุชนทั้งหลาย เนื่องด้วย ผู้ที่ได้เดินทางมากราบสักการะแล้ว มักจะได้โชคได้ลาภเป็นจำนวนไม่น้อย จึงเป็นเหตุให้ผู้คน ได้ทยอยเดินทางไปกราบสักการะหลวงปู่สวงกันเป็นจำนวนมาก ตามประสาของบรรดาผู้คน ที่อยากจะรวยทางลัด ซึ่งก็มีจำนวนไม่น้อย หลายๆคนที่ไปกราบหลวงปู่ เขาก็ได้โชคลาภจากหลวงปู่สวงจริงๆในตอนนั้น หลวงปู่สวงให้ถึง4 งวดติดๆกัน สร้างความไม่พอใจให้กับผู้ที่สูญเสียผลประโยชน์ หรือบรรดาเจ้ามือทั้งหลายเป็นอย่างมาก มีอยู่วันหนึ่ง ในขณะที่หลวงปู่กำลังจะขึ้นรถญาติโยม ที่มานิมนต์ท่านนั้น ก็มีคนอยากจะลองดีกับหลวงปู่สวง ได้ตะโกนท้าทายหลวงปู่ว่า นกบินเต็มท้องฟ้า แหหลวงปู่น่ะมันเล็กนิดเดียว ถ้าหลวงปู่แน่จริงก็บอกมาตรงๆเลย หลวงปู่สวงได้ยินเสียงนั้นชัดเจน แต่ท่านก็ไม่ได้ใส่ใจในคำพูดเหล่านั้น และไม่ได้โต้ตอบอะไรกลับไปเลย แล้วหลวงปู่ก็เดินทางกลับวัด ปกติแล้วในช่วงกลางคืน หลวงปู่สวงชอบลุกขึ้นตีระฆังเป็นประจำ และในคืนนั้น หลวงปู่สวงก็ลุกขึ้นตีระฆัง ครั้งแรก เวลา3 ทุ่ม จากนั้น ท่านก็ตีอีกครั้งหนึ่ง ตอน6 ทุ่มตรง หรือ2 ยาม ครั้งที่3ครั้งสุดท้าย หลวงปู่ตีตอนตี 1และในคืนนั้น ก็มีพระรูปหนึ่งได้เฝ้าคอยสังเกต เวลาที่หลวงปู่ลุกขึ้นตีระฆังในแต่ละครั้ง แล้วก็จดเวลาเอาไว้ ก็ได้เลขออกมาเป็น361จึงได้กระยิมแล้วก็ดีใจว่า ได้เลขเด็ดแล้ว จึงจำวัดต่อ พอรุ่งเช้าพระรูปนั้นตื่นจากจำวัด ก็ลุกไปหยิบกระดาษที่ได้จดเลขเอาไว้เมื่อคืน ก็พบกับความอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเลขที่จดเอาไว้ในกระดาษนั้น ได้เปลี่ยนจากเลข361ไปเป็น136สร้างความสงสัยและประหลาดใจให้แก่พระรูปนั้นเป็นอย่างมาก ที่จู่ๆเลขที่จดกับมือของท่านเอง เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างไร พระรูปนั้นก็เฝ้าคิดทบทวนพิจารณาอยู่นาน จนในที่สุดก็สันนิษฐานว่า คงจะต้องเป็นปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ ที่ท่านอยากจะให้โชคให้ลาภอย่างแน่นอน เมื่อสรุปได้เช่นนั้น พระรูปนั้นจึงได้ไปบอกกล่าวญาติโยมผู้ใกล้ชิด และในที่สุด เลขนี้ก็ได้แผ่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ปรากฏว่างวดนั้น ก็ออก136ตรงๆไม่ต้องกลับใดๆทั้งสิ้น เหมือนที่เรารู้ๆกันว่า หากหลวงปู่สวงท่านจะให้ ท่านจะให้ตรงเลย ซึ่งได้สร้างความดีใจให้กับญาติโยม และผู้คนที่ถูกหวยไปเป็นจำนวนมาก
ครับตอนนี้ทางทีมงานก็มีโอกาส ได้พบกับโยมแม่ของท่านอาจารย์วัดทรัพย์น้อยนะครับ โยมแม่ครับ ได้ข่าวว่านะครับอ่านในประวัติแล้วก็ได้ยินเสียงเล่าขานว่าโยมแม่น่ะเคยอยู่ใกล้ชิดหลวงปู่สวง แล้วก็มีข่าวว่าหลวงปู่สวงน่ะ นำรองเท้าเนี่ย ฟาดมาตรงศีรษะโยมแม่นี่เป็นความจริงไหมครับ
จริงค่ะ
ครับเกิดจากอะไรครับเหตุการณ์นี้เกิดจากอะไรครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ
มันก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ
โยม
<laughs>
แม่พูดอะไรกับท่านหรือเปล่าหรือว่าท่านโยมแม่นั่งอยู่ใกล้ๆท่านใช่ไหมครับหลวงปู่และหลวงปู่ก็
ไม่ได้พูดจ้ะ
นำรองเท้า ทำยังไงครับท่านทำยังไงครับ
อันรองเท้ามาตีหัวแล้วก็ โยมแม่ก็เลยตีเป็นเบอร์จ้ะ
โอ้ตีเป็นเบอร์แล้ว เท่านั้นแล้วครับเบอร์เข้าเลยใช่ไหมครับ
เข้าเป็น91จ้ะ
โอ้เป็น91เห็นไหม
<laughs>
อริบทของหลวงปู่เนี่ยท่านทำอะไรหรือว่ายังไง
<chuckles>
ได้ไหมฮะ
แกก็ทำหลายอย่างค่ะ
แล้วอย่างเป็นต้นครับเป็นต้นว่า อะไรบ้างครับที่โยมแม่ได้เห็น
แกเปิดอะไรอะไรให้ดูทุกอย่างเลยแล้วก็มาตีเป็นเบอร์ <laughs>
โอ้ แม่ เอ็นี่เบอร์นี่ถี่เหลือเกินนะครับ
แต่ขณะเดียวกันนั้นเอง ก็ได้สร้างความไม่พอใจให้กับเจ้ามือเช่นเดียวกัน ซึ่งถือเป็นสัจธรรมของโลก ผลพวงที่สาธุชนทั้งหลายได้รับโชคลาภจำนวนมากในครั้งนี้ ทำให้กิตติศัพท์ของหลวงปู่สวง ยิ่งแผ่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วและกว้างไกล ส่งผลให้วัดทรัพย์น้อย ที่เคยมีความเป็นอยู่อย่างสงบ กลับคลาคลั่งไปด้วยผู้คนมากมาย ที่ต่างก็มุ่งหวังในโชคลาภ พากันมากราบสักการะหลวงปู่สวง เมื่อมีคนถูกหวยมากเข้ามากเข้า ปัญหาต่างๆก็ตามมา เช่น เจ้ามือมีเงินไม่พอจ่ายบ้าง เจ้ามือโกงบ้าง ดังสุภาษิตที่ว่า ที่ใดมีผลประโยชน์ ที่นั่นย่อมมีคนชั่ว ปัญหาทั้งหมดเกิดมาจากความโลภนั่นเอง หากปราศจากความโลภ ปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้น ดังที่พระพุทธองค์ ท่านทรงตักเตือนพุทธสาวกอยู่เสมอว่า เงินทอง ลาภสักการะ เปรียบเสมือนงูพิษ ที่มีพิษร้ายแรง หากใครไปจับต้องเข้าก็จะถูกพิษของงูนั้นทำร้ายเอา เงินนั้น ฆ่าคนให้ตายจากความดีมามากต่อมากแล้ว และยังทำให้คน ทะเลาะเบาะแว้งกันมากที่สุด เพื่อเงินแล้ว คนเราสามารถทำได้ทุกอย่าง ซึ่งจะเห็นได้ว่า เท่าที่ผ่านมาหลวงปู่สวงเอง ท่านไม่ได้บอกหวยแต่ประการใด หากแต่เป็นที่ผู้คน ที่ไปกราบไหว้หลวงปู่นั่นเอง ที่เฝ้ามองอากัปกิริยาต่างๆของหลวงปู่ แล้วนำไปตีเป็นเลขต่างๆนานา มีทั้งถูกบ้างไม่ถูกบ้าง เป็นของธรรมดา ของเรื่องเสี่ยงดวง ดังคำที่ว่า คนจนชอบเล่นหวย คนรวยชอบเล่นหุ้น คำสุภาษิตนี้ ยังใช้ได้ตลอดกาล เมื่อเกิดปัญหาและความวุ่นวายขึ้นมากมาย ทำให้บรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ต่างพร้อมใจกัน กราบอาราธนาหลวงปู่สวงกลับสู่ดินแดนอีสานใต้ดังเดิม เพราะหลวงปู่สวง ท่านชอบอยู่อย่างสงบ เรียบง่าย ที่ใดมีความวุ่นวายมากๆที่นั่นจะไม่อาจจะรองรับองค์หลวงปู่ได้ หลวงปู่สวง จึงกลับสู่ดินแดนอีสานใต้อีกครั้ง และเที่ยวออกธุดงค์จาริกไปในที่ต่างๆ ตามวิธีเดิมของท่านต่อไป หลวงปู่สวง ท่านมีปฏิปทาที่เด่นชัด คือการออกธุดงค์เพียงลำพัง การอยู่คนเดียว การปฏิบัติเช่นนี้เรียกว่า ปฏิปทาของมุนี เป็นการปฏิบัติที่ทำได้ยากมาก จะต้องมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวมั่นคง ซึ่งการอยู่เพียงลำพังคนเดียวนั้น จะทำให้เราได้เข้าใจในตัวตนที่แท้จริง และรู้จักตัวตนมากยิ่งขึ้น จะเห็นจิตของตนเองว่า มีความเขลา หรือความกล้าหาญมากน้อยแค่ไหน จึงทำให้มีผู้ถวายนามให้หลวงปู่สวงว่า มหามุนีเทพดาบส ออยเตียนสรูล ให้ทานแล้วมีความสุข อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น ได้เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ